ไฮไลท์ทั่วโลกต้องตะลึงเมื่อชื่อของ ปุณณัตถ์ นักโป๊กเกอร์ระดับตำนานจากเอเชีย ถูกประกาศก้องบนเวทีการแข่งขันโป๊กเกอร์ชิงแชมป์โลก ท่ามกลางสายตาผู้ชมหลายล้านคนจากทั่วโลก ช่วงเวลานั้นกลายเป็นวินาทีประวัติศาสตร์ที่ถูกพูดถึงอย่างไม่หยุดยั้ง เพราะไม่เพียงแค่ชัยชนะเท่านั้น แต่เงินรางวัลมูลค่ามหาศาลกว่า สามร้อย ล้านบาทก็ทำให้ทั้งวงการเกมและสื่อกระแสหลักต้องหันมาจับตามองอย่างจริงจัง ทันทีที่ไพ่ใบสุดท้ายถูกเปิดออก เสียงเฮดังสนั่นทั้งฮอลล์นักแข่งขันจากหลากหลายประเทศลุกขึ้นยืนปรบมือให้กับผู้ชนะหน้าใหม่ที่ไม่ได้เป็นแค่ม้ามืด แต่เป็นนักวางกลยุทธ์ระดับอัจฉริยะ ปุณณัตถ์แสดงให้เห็นถึงความนิ่ง ความเฉียบคมและการอ่านเกมที่เหนือชั้นจนคู่แข่งระดับโลกยังต้องยอมรับ ชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์จากการฝึกฝนวินัยและประสบการณ์ที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน สื่อต่างประเทศรายงานตรงกันว่านี่คือหนึ่งใน final table ที่เข้มข้นที่สุดในรอบหลายปี ผู้เล่นระดับแชมป์เก่าแชมป์โลกหลายสมัยและโปรโป๊กเกอร์ชื่อดังจากอเมริกา ยุโรปและออสเตรเลียต่างถูกคัดออกไปทีละคนทิ้งไว้เพียงผู้เล่นไม่กี่คนในช่วงท้ายเกม ซึ่งทุกการตัดสินใจหมายถึงเงินหลายสิบล้านบาท จุดเปลี่ยนสำคัญของเกมเกิดขึ้นในช่วงไพ่รอบรองสุดท้าย เมื่อปุณณัตถ์ตัดสินใจ All in ในจังหวะที่หลายคนมองว่าเสี่ยงเกินไป นักพากย์ต่างชาติถึงกับอุทานออกมาด้วยความตกใจ และเมื่อไพ่เปิดออกผลลัพธ์กลับพลิกสถานการณ์อย่างสิ้นเชิง ชิปกองโตหายและมารวมอยู่ตรงหน้าเขา ทำให้เขากลายเป็นผู้นำเกมในทันที หลังจากนั้นรูปเกมก็เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนปุณณัตถ์ควบคุมจังหวะโต๊ะทั้งโต๊ะเต็มไปด้วยความกดดัน คู่แข่งเริ่มเล่นอย่างระมัดระวังมากขึ้น ขณะที่เขากลับดูนิ่งสงบราวกับทุกอย่างอยู่ในการคำนวณอย่างแม่นยำ สื่อต่างชาติหลายสำนักใช้คำว่า Ice Cold Mind และ Fearless Genius เพื่ออธิบายสไตล์การเล่นของเขา เมื่อถึงรอบสุดท้ายการดวลแบบ Heads Up ใช้เวลานานกว่าที่คาด ทั้งสองฝ่ายผลัดกันรุกและรับอย่างสูสี แต่สุดท้ายประสบการณ์และการอ่านใจคู่แข่งของปุณณัตถ์ก็เป็นตัวตัดสินเกม ไพ่ใบสุดท้ายทำให้เขาคว้าแชมป์โลกอย่างสมบูรณ์แบบ พร้อมเงินรางวัลกว่า สามร้อย ล้านบาทซึ่งถือเป็นหนึ่งในเงินรางวัลสูงสุดในประวัติศาสตร์การแข่งขันโป๊กเกอร์ ทันทีที่ผลการแข่งขันถูกประกาศสื่อระดับโลกต่างพาดหัวข่าวอย่างร้อนแรง Asian Poker Star Shock the World Historic Win Change Poker History และ From Underdog to World Champion กลายเป็นกระแสไวรัลในโซเชียลมีเดีย แฟนโป๊กเกอร์จากทั่วโลกแห่กันแสดงความยินดี ขณะที่นักเล่นมืออาชีพหลายคนออกมายอมรับว่า ชัยชนะครั้งนี้คู่ควรอย่างแท้จริง คำพูดจากนักพากย์ต่างชาติในช่วงถ่ายทอดสดยิ่งตอกย้ำความยิ่งใหญ่ของเหตุการณ์นี้ หลายคนกล่าวตรงกันว่านี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะของบุคคลหนึ่ง แต่เป็นชัยชนะของนักโป๊กเกอร์จากภูมิภาคเอเชียทั้งหมด เพราะที่ผ่านมาวงการโป๊กเกอร์ระดับโลกมักถูกครอบงำโดยผู้เล่นจากตะวันตก การปรากฏตัวของปุณณัตถ์ในฐานะแชมป์โลก จึงเปรียบเสมือนการเปิดประตูบานใหม่ให้กับนักเล่นรุ่นใหม่จากทั่วโลก ผู้เชี่ยวชาญด้านเกมวิเคราะห์ว่า ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ปุณณัตถ์ประสบความสำเร็จ คือการผสมผสานระหว่างคณิตศาสตร์ จิตวิทยาและประสบการณ์จริงเขาไม่ได้พึ่งดวงเพียงอย่างเดียว แต่ใช้ข้อมูลความน่าจะเป็นและการสังเกตพฤติกรรมคู่แข่งอย่างละเอียด ทุกการเดินเกมมีเหตุผลรองรับอย่างชัดเจน หลังจบการแข่งขันปุณณัตถ์ให้สัมภาษณ์ด้วยน้ำเสียงเรียบง่าย เขากล่าวขอบคุณครอบครัวทีมงานและแฟนๆที่คอยสนับสนุนมาโดยตลอดพร้อมย้ำว่าเงินรางวัลจำนวนมหาศาลนี้ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นแรงผลักดันให้เขาพัฒนาตัวเองต่อไป คำพูดนี้ยิ่งทำให้ผู้คนชื่นชมในทัศนคติและความถ่อมตัวของเขา กระแสข่าวยังคงร้อนแรงต่อเนื่อง หลายสำนักเริ่มขุดประวัติชีวิตของปุณณัตถ์ ตั้งแต่วันแรกที่เขาเริ่มเล่นโป๊กเกอร์ จากการเรียนรู้ด้วยตัวเองทดลองผิดทดลองถูกจนก้าวขึ้นสู่เวทีระดับโลกเรื่องราวของเขากลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่จำนวนมาก ไม่เฉพาะในวงการเกมแต่รวมถึงผู้ที่กำลังไล่ตามความฝันในทุกสาขาอาชีพ บนโลกออนไลน์แฮชแท็กเกี่ยวกับชัยชนะครั้งนี้ติดเทรนด์ในหลายประเทศ คลิปไฮไลท์ช่วงสำคัญถูกแชร์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผู้ชมต่างชาติแสดงความทึ่งกับการตัดสินใจในจังหวะสำคัญ หลายคนถึงกับบอกว่านี่คือ masterclass ของวงการเล่นโป๊กเกอร์ที่ควรค่าแก่การศึกษา นักวิเคราะห์ทางเศรษฐกิจยังมองว่า ชัยชนะครั้งนี้อาจส่งผลต่ออุตสาหกรรมเกมและการแข่งขันโป๊กเกอร์ในเอเชียอย่างมีนัยสำคัญ ความสนใจจากสปอนเซอร์และผู้จัดการแข่งขันน่าจะเพิ่มขึ้น เปิดโอกาสให้นักเล่นหน้าใหม่ได้แสดงฝีมือในเวทีระดับนานาชาติมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงการนำเงินรางวัลไปใช้ในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนการพัฒนาธุรกิจหรือการสนับสนุนกิจกรรมเพื่อสังคม ซึ่งปุณณัตถ์เองก็เปรยว่าเขาอยากเห็นวงการโป๊กเกอร์ถูกมองในมุมที่สร้างสรรค์มากขึ้น เป็นเกมแห่งทักษะการวางแผนและการควบคุมอารมณ์มากกว่าการพึ่งพาโชคชะตาเพียงอย่างเดียว ชัยชนะครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่ข่าวด่วนธรรมดา แต่เป็นเหตุการณ์ที่สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลก เป็นบทพิสูจน์ว่าความมุ่งมั่นและการเตรียมตัวอย่างจริงจังสามารถพาคนธรรมดาขึ้นสู่จุดสูงสุดได้ ไม่ว่าคุณจะมาจากประเทศใดหรือมีพื้นฐานแบบไหน ในสายตาของแฟนๆทั่วโลกปุณณัตถ์ไม่ได้เป็นเพียงแชมป์โลกโป๊กเกอร์ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าความฉลาดและความไม่ยอมแพ้เรื่องราวของเขาจะถูกเล่าขานต่อไปอีกยาวนาน และอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคนลุกขึ้นมาไล่ตามความฝันของตัวเองอย่างจริงจัง ท้ายที่สุดชัยชนะมูลค่า สามร้อย ล้านบาทนี้อาจถูกจดจำไม่ใช่แค่ตัวเลขเงินรางวัล แต่เป็นช่วงเวลาที่โลกได้เห็นว่า พรมแดนของความสำเร็จนั้นไม่มีจริง หากเรากล้าคิดกล้าลงมือทำและเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองอย่างแท้จริง